มีคำถามครับว่าถ้าท่านจำลองแล้วท่านจำลองไม่เหมือนเหตุการณ์ 100% ท่านจะจำลองทำไม
ถ้าสำหรับซันซันดูเหมือนเป็นการละครเรื่องหนึ่งมากกว่าเอาไว้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อยากให้ประชาชนลองตรองกันดูบ้างจากสิ่งที่เราได้ยินเข้าไป แล้วก็กลั่นกรองกันหน่อยเนาะใช่ไม่ใช่แบบ ได้ยินปุ๊บแล้วมาด่าเลยมันไม่ได้
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการจำลองเหตุการณ์แตงโมภัทรธิดาตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ 3 ปีแล้ว ยังคงมีแฟนๆที่คิดถึงเธอ และยังคงคลางแคลงใจกับสาเหตุการเสียชีวิต โดยในขณะที่ทีมจำลองเหตุการณ์เริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็น2ใน5คนบนเรือลำเกิดเหตุ คือปอและแซน ได้ออกมาแถลงข่าวทันที เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
อันนี้ผม ฝากเรียนนะครับถึงทีมผู้จัดนะครับว่า เราเห็นด้วยนะครับแล้วเราขอบคุณนะครับเราขอบคุณผู้จัดทุกท่านนะครับที่ ให้ความกระจ่างนะครับให้ความกระจ่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นทางตัวผมซึ่งเป็น ผู้ที่อยู่บนเรือนะครับผมขอบคุณครับแต่ผม มีคำถามครับว่าถ้าท่านจำลองแล้วท่านจำลองไม่เหมือนเหตุการณ์ 100% ท่านจะจำลองทำไมเขาบอกว่าเรือ8น็อตเนี่ยครับความเร็วเนี่ย ผมเห็นบางเหตุการณ์เนี่ยจำลองว่าเชิดขึ้นนะครับผ้าเนี่ยจะเปียกน้ำไม่มีทางนั่งได้ นะครับพี่ตุ๋ยได้เคยเห็นอันนี้ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณเพิ่งออกตัว เรือเวลามันออกตัวใหม่ๆครับหน้ามันจะเชิดขึ้น พอเรือออกตัวไปถึงจุดหนึ่งแล้วครับเขาเรียกว่าเรือจะบินนะครับทำให้เรือเนี่ยจะอยู่ใน สถานการณ์เรียกว่าลอยตัวจะแฟลช แล้วผมเชื่อว่าความเร็วที่8น็อตเนี่ย ทำให้เพื่อนผมนะครับ ไม่กังวลนะตอนนั้นผมเดาอย่างนั้นแล้วกันแล้วบวกกับคันที่ ดื่มนะครับเราดื่มไวน์เนี่ย เรื่อยๆเนี่ยช่วงเย็นนะครับทำให้คนปวดปัสสาวะเนี่ยเลยอาจ เขาเรียกว่าปราศจากความกังวลที่คิดเยอะแล้วกันนะครับแล้วเพื่อนผมเนี่ยต้องบอกว่า เขาไปสงบแล้ว นะครับ เพื่อนผมเนี่ย เราสูญเสีย ต้องมาคิดว่ามีหลายๆคนที่สูญเสียตามมาคือบุคคลรอบข้างที่เสียใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เพื่อนผมสูญเสียไปแล้วเนี่ย ยังมาเป็นประเด็นมาเป็นกระแสอันเนี้ยผมไม่เห็นด้วยนะครับ
ถ้าสำหรับซันซันดูเหมือนเป็นการละครเรื่องหนึ่งมากกว่าเอาไว้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่กังวลใจเลยค่ะยังบอกว่ายังยืนยันเหมือนเดิมว่ามั่นใจมากด้วยซ้ำเพราะว่า ยังรอดูเขาจะเปิดอะไรออกมาว่าจะใช้ข้อวิชาการ หลักวิทยาศาสตร์ข้อไหน เอามาสนับสนุนให้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี้ยมันมีเนื้อหาสาระสำคัญพอที่จะเอามาเปลี่ยนสำนวนคดีได้อะค่ะ อยากให้ประชาชนดูให้ดีว่าสิ่งที่เขาทำอะเขาเจตนาเพื่อหาความยุติธรรมจริงหรือเปล่า หรือ หาประโยชน์ใดๆให้กับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นอันนี้ซันไม่ได้ยืนยันนะคะซันแค่แบบอยากให้ประชาชนลองตรองกันดูบ้างจากสิ่งที่เราได้ยินเข้าไป แล้วก็กลั่นกรองกันหน่อยเนาะใช่ไม่ใช่แบบ ได้ยินปุ๊บแล้วมาด่าเลยมันไม่ได้ไม่งั้นประเทศเราก็จะเป็นประเทศขวัญใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยแหละค่ะ
และเพื่อเป็นการลบคำครหาต่างๆนานาไม่น่าเชื่อว่ามีสาวงามสองคนที่ตัดสินใจไม่ใส่เสื้อชูชีพทำการทดสอบตกเรือ นั่นก็คือครูลิต้าและหนูวรรณ เราไปชมช่วงที่ทั้งสองคนสาธิตพร้อมๆกันค่ะ
ค่อยๆคิดว่าทำอะไรบ้างครับ โอเค แล้วคิดถึงเรื่องการปัสสาวะด้วยครับว่าจะต้องคิดอะไรบ้าง เลิกผ้าครับ โอเค คิดว่าปัสสาวะยากไหมครับยากไหม
ยากค่ะลำบากค่ะ
ลำบากเพราะว่ามือหนึ่งก็ เลิกผ้าใช่ไหมครับระวังตกระวังตก โอเคนะครับ 5 5 4 3 2 1ไป
เล่นมือถือไม่มี
ไม่เป็นไรจำลอง โอเค เอาล่ะคราวนี้ไม่มีอะไรพรุงพรังเลยไม่มีใส่ชุดอะไรเลยเนี่ย ดูว่าจะเปียกไหมเปียกไหมครับ
เปียกค่ะ
เปียก
เปียกแบบ เปียกเลย
5 4 3 2 1ไป ทำไมถึงจะถอดชุดชูชีพทั้งที่ไม่ใช่นักว่ายน้ำหรือเปล่าเนี่ย
หนูเคยแข่งว่ายน้ำตอนเด็กๆค่ะ แล้วก็ว่ายน้ำมาตลอด คือไม่ได้กลัวน้ำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มั่นใจด้วยเพราะว่าวันนี้เราก็มี safety มีทีมงานที่ค่อนข้างแบบคุณภาพมาก แล้วอีกอย่างหนูเห็นจากแบบ3รอบที่ผ่านมา มัน ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก คือความปลอดภัยสูงมาก
แล้วมั่นใจเรื่องการตกน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
มั่นใจค่ะ เพราะหนูแบบ คือพี่ๆ safety แบบปุ๊บเข้ามาไวมากเลยหนูเลยไม่กังวลอะไรค่ะ
โอเค
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ